ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะครับได้ร่วมหารือพิจารณาร่างแผนปฏิบัติการการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งของจังหวัดสมุทรสงครามประจำปีงบประมาณ 2565 ครับ นายทำเนียบแสงชมพูรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานหารือคณะอนุกรรมการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมด้วยนางรัชดาบุญณสะนายกเหล่ากาชาดของจังหวัดนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมหารือที่ห้องประชุมชั้น 3 ศาลากลางจังหวัด โดยทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มุ่งเน้นให้ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายได้มีโอกาสเข้าถึงสวัสดิการพื้นฐานและพัฒนาสู่การพึ่งพาตนเองโดยเน้นการจัดสวัสดิการสังคมการคุ้มครองสวัสดิภาพและการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาสังคมและคนไร้ที่พึ่งการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมและในปีงบประมาณพ.ศ. 2563 สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน 5 ล้านบาทนะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาสังคมจำนวน 2,073 ราย นอกจากนี้ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสมุทรสงครามครับได้ดำเนินงานการให้บริการคนไร้ที่พึ่งในจังหวัดสมุทรสงครามระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2562 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 และข้อมูลปีงบประมาณ 2564 จนถึงปัจจุบันมีผู้เข้าสู่กระบวนการคุ้มครองของศูนย์ไร้ที่พึ่งจังหวัดสมุทรสงครามและทั้งสิ้น 88 รายนะครับแบ่งเป็นประเภทคนไร้ที่พึ่งได้แก่คนเร่ร่อนคนไร้ที่พึ่งที่มีอาการป่วยทางจิตเวชและอื่นๆแบ่งตามสภาพปัญหาของผู้ใช้บริการ จากนั้นได้พิจารณาร่างแผนปฏิบัติการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสมุทรสงครามครับประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ตามประเด็นยุทธศาสตร์ทั้ง 5 ด้านรวมถึงแนวทางการคัดกรองและตรวจโรคเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับคนเร่ร่อนคนไร้ที่พึ่งและผู้กระทำการขอทานจังหวัดสมุทรสงครามครับ